เธอถูกเชิญไปงานแต่งของอดีตคนรัก ด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแต่เต็มไปด้วยการเหยียด แขกทุกคนมองเธอด้วยสายตาต่ำต้อย ราวกับเธอเป็นใครสักคนที่ไม่มีค่า แต่แล้วเธอก้าวเข้ามา ในชุดราตรีหรูระยิบระยับ ผิวขาวสวยเปล่งประกาย สายตาทุกคู่ต้องหยุดชะงัก และเมื่อความจริงถูกเปิดเผย ว่าเธอคือเศรษฐินีพันล้าน ทุกสายตาต้องเบิกกว้าง คำพูดเยาะเย้ยที่พนักงานและแขกเคยพูด กลับกลายเป็นความอับอายของพวกเขาเอง เธอเดินผ่านโต๊ะตัวเองด้วยรอยยิ้มสง่างาม แต่สายตาเต็มไปด้วยพลังและอำนาจ ทุกก้าวย้ำว่าวันนี้เธอคือผู้ที่เฉิดฉายที่สุดในงาน และอดีตคนรักที่เคยทอดทิ้ง ก็ได้เรียนรู้บทเรียนของความจริงและความสำเร็จ เสียงกระซิบและสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจ เต็มห้องงานแต่ง และคืนนี้ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป